สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนของประเทศเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีรถยนต์ตัวใหม่นะคะ รุ่น Next-Gen Ranger wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขับสองนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะเขาให้ถึง สองจุดศูนย์ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว wildtrak สีดำของน้องด้านหลังตัวนี้เลยนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะว่าโฉมใหม่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ แตกต่างจากตัวเดิมไปเลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยน body ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนอย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือไฟหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นไฟตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะรุ่น wildtrak นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ตัวนี้นะคะ วิ่งตอนกลางวันก็จะเห็นชัดมากเลยนะคะ ว่าจะเป็นตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นไฟเวลาเราเลี้ยวไฟตัวนี้ก็จะติดตามนะคะ ก็ส่องสว่างทางให้อ่าสว่างดูชัดยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ของรุ่น wildtrak ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ อ่ะมาดูส่วนกระจังหน้ากันดีกว่า ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็จะดีไซน์ออกมาแบบนี้เลยคาดแบบนี้สองขีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่าเทาดำหรือว่าสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้คือดูหรูหรามากเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าของเราก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบขนาดใหญ่นะคะ ก็ระบายเครื่องยนต์ความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ด้านล่างด้วยเช่นกันนะ ดูเลย แล้วก็ส่วนตรงด้านล่างของรุ่น wildtrak นะคะ ก็จะมาให้ด้วยนะห่วงรากจูงตัวนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มตามกันชนแล้วนะคะ ของ Ford ก็ดีไซน์ออกมาให้พร้อมแล้วนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จะไปลุยแคมปิ้งหรือว่าไปเที่ยวนะคะแอนมามาดูกันด้านข้างกันดีกว่านะคะ ส่วนด้านข้างอ่ะมาดูตรงคิ้วเลย ตรงนี้คิ้วนะคะ ส่วน Ford นะคะเขาก็ให้มาเลยนะคะ ขนาด สาม นิ้ว ส่วนถ้าลูกค้าคนไหนท่านผู้ชมคนไหนนะคะ อยากได้ขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ ทางโชว์รูมของเราก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กยางอัลลอยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ซึ่งจะเป็นสีตัวเดียวกันกับกระจังหน้านะคะ แล้วก็ส่วนยางนะคะเขาให้ยางกูชเยียมาเลยนะคะ ยางอ่าสองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะของรุ่น wildtrak ก็จะมาพร้อมกับ ดิสเบรกสี่ล้อด้วยกันนะคะ หน้าหลังนะ ตัวนี้ ช่วยในการระยะเบรกให้สั้นขึ้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนด้านข้างนี่ครอบแก้มของเราเปลี่ยนจากตัวเดิมมากเลยนะคะ นี่ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์เทอร์โบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้า ปรับแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ส่วนตรงสีตรงนี้จะเป็นสีตัวเดียวกันกับสีกระจังหน้านะคะ มาดูดีไซน์ บันไดของเราแตกต่างกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเหมือนแบบเม็ดทรายนะคะ เวลาเราขึ้นรถก็จะกันลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาฝนตกนะคะ ลูกค้าก็จะไม่ลื่นนะ แล้วก็มาพร้อมกับสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูความสปอร์ตให้กับเจ้าตัวรถคันนี้เลยนะคะ ส่วนกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยรีโมทแล้วก็จะมาพร้อมกับ อ่ากุญแจแบบที่เราไม่ต้องใช้กุญแจเปิดนะคะ แค่เอามือสอดตรงไปตรงนี้แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะ ราวหลังคาแล้วก็จะมีเฉพาะรุ่น wildtrak ด้วยนะ เป็นสีอ่าสีออกสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ roll bar ก็เฉพาะรุ่น wildtrak เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมตัดตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นสีอ่าเทากาไฟ ซึ่งเป็นสีตัวเดียวกันกับพวกกระจกพวกกระจังหน้านะคะ เขาจะดีไซน์ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะดูหรูหราสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เออดีไซน์ออกมาใหม่แล้วนะ รุ่น Next Gen ของเรามาพร้อมกับบันไดข้างตัวกระบะนะคะ น่ารักน่ารักสำหรับอ่าลูกค้าคนไหนที่จะขึ้นเก็บของตรงข้างๆนี้ก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เหมือนเขาก็ดีไซน์ตรง roll bar มาให้เราจับขึ้นรถได้พอดีเลยนะคะ นี่จับตรงนี้โหสุดยอดมาก แล้วก็ส่วนไฟท้ายนะคะของเราก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ รุ่น wildtrak นะ แล้วก็ส่วน บันไดกันชนด้านหลังกันชนด้านหลังเนาะก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ ส่วนฝากระบะท้ายก็จะดีไซน์ออกมาคำว่า Ranger นะคะ ประทับตามาเลย Ranger <laughs> แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังโหชัดมากเลย เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ ว่าชัดแค่ไหนน้องจะเข้าเกียร์ถอยให้ดู แต่ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าว่ามือมือยังเข้าเกียร์ไม่ได้ แล้วก็ส่วนไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงกระบะท้ายนะคะ ส่วนกระบะท้ายของเราเป็นกระบะท้ายแบบผ่อนแรงนะ คุณลูกค้าทุกคน เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดูนะด้วยมือเดียว เพราะว่ามือนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ายังเจ็บอยู่ นี่เปิดมือเดียวค่ะเบามากนี่ คน จึงแค่นี้ ก็มาชมภายในของเรา liner ปูปูพื้นกระบะของเรานะคะ ก็จะมาจากโรงงานกันเลยนะคะ ดีไซน์ออกมานะคะ เพื่ออรับในการ ใช้งานขนของก่อสร้างอย่างนี้นะคะ ตรงพาเลทของเราจะเป็นล็อกตามพาเลทเลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับ ลูกค้าใช้งานรับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะสำหรับ Ford ของเรา Next Gen นะคะ มาพร้อมกับ ปลั๊กสามตาด้วยนะโหแคมปิ้งไปเที่ยวไหนสบายมากเลยนะคะ ให้มาถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์กันเลยนะคะ หุงข้าวแล้วทำอะไรก็ได้ แล้วก็มาพร้อมกับช่องไฟนี้ไฟเสริมอีกด้วยนะโหสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะคะด้วยมือเดียว สัญลักษณ์ของตัว Wildtrak ก็จะมีอักษรตัวนี้ด้วยนะคำว่า Wildtrak ตรงนี้เลยค่ะ สวย เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมภายในกัน มาเลย แล้วก็พาภายในกันเลยค่ะ เบาะไฟฟ้าของเรานะคะ มาให้ตั้งแต่เบาะ คนนั่งเลยนะคะ แปดทิศทางปรับไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมกับที่ดันหลังด้วยนะ เบาะของเขาแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ งานดีมากๆนะคะ แล้วก็ อ่าคงสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะคะ ตรงเบาะของเรา ส่วน พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ส่วนในการสั่งงานนะคะ จะให้คุณพี่ตากล้องขึ้นรถนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูหน้าจอกันเลยดีกว่าค่ะ หน้าจอของเราดิจิตอลนะคะ ขนาด แปด นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งงานบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็จะเลือกโหมดนะคะได้เลยนะคะ มันก็จะแสดงขึ้นหน้าจอนะคะ ว่าเราอยาก ปรับหรือว่าแสดง ตรงไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ โหมดของเรารุ่น Wildtrak จะมีด้วยกันสี่โหมดนะคะ นี่ให้พี่ตากล้องดูเลยค่ะ โหมด ตัวนี้นะคะ โหมดปกตินะคะ ก็จะมี นี่มีด้วยกัน Eco โหมดประหยัดนะคะ อันนี้มาด้วย นี่โหมดกันลื่นนะคะ เมื่อกี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นโหมดลากจูงนะคะ นี่สำหรับรุ่น Wildtrak ของเรามีสี่โหมดนะคะ เลือกใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น เบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ สวยมากแล้วก็ มีระบบออโต้โฮให้ด้วยนะคะสำหรับ Wildtrak ของเรา ส่วนหน้าจอ หน้าจอมาเริ่มเทิมมากเลยนะคะ ที่น้องบอกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็สามารถแยกแอร์ซ้ายขวาได้นะคะ ระหว่างคนขับและคนนั่งนะคะ ปรับอุณหภูมิบนบนบนหน้าจอก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบแมนนวลก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถสั่งงานดูดูสถานะรถได้เลยนะคะสำหรับหน้าจอของเรานะคะ เดี๋ยวน้องจะสตาร์ทรถให้ดูนะ นี่ ดูสถานะใช้งานตรงนี้ขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไร้สายก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะจะมาพร้อมกับ อ่า ที่แท่นชาร์จนะคะ แบบ Wireless Charge ไร้สายนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะมีสายก็เสียบได้นะ เพราะว่าเราก็มีช่องเสียบสายให้เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบ Type C แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้โอเค ตัวนี้จะเป็นเกียร์ เกียร์ เกียร์ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เดี๋ยวน้องจะลอง ใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูเนาะ เข้ามือขวานะ เพราะว่ามือซ้ายยังเจ็บอยู่ ว่าหน้าจอชัดแค่ไหนนะคะ เห็นไหมทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆปล่อยคลัตช์ เดี๋ยวจะให้ดู อ๋อชิบหายแล้ว <laughs> เอาขออภัยนะคะ เมื่อกี้ อันนี้นะคะ หน้าจอก็จะชัดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ เซลล์ก็งึกงักอยู่ เกียร์ว่างหรือยัง เออ โอเค เกียร์ว่างแล้ว ดับดับรถก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เรามาชมภายในกันก่อน มา มาชมภายในกันต่อ ว่าภายในของเราสำหรับรุ่น wildtrak มีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่อย่างแรกเลยนะคะ ที่น้องชอบมากเลยนะคะ จะเป็นที่ใส่แก้วอะเนี่ยมันเพิ่งมาเห็นไหม มี คนขับก็มีเหมือนกัน คนนั่งก็มีเหมือนกัน แล้วก็ส่วนตรงนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาจะเป็นวางแก้วคู่แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เหมือนน้องเห็นว่ามันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะสำหรับที่วางแก้วนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องเก็บของนะคะ นี่ โอ้โห ซ่อนอะไรบ้างเอ่ย มีตัวนี้อีก โอ้โห แล้วก็ด้านนี้อีกนะคะ ลึกใหญ่กว้าง แล้วก็มีช่องต่อไฟให้อีกอะ มีทุกจุดเลยค่ะ คน แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ จะมาอยู่ ฝั่งคนนั่ง นี่ อย่าไปเปิดฝั่ง แบบเดิมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันค่ะ ห้องโดยสารนั่น แทนแน่ในที่สุดนะคะ ฟอร์ดของเราก็ รถกระบะของเราก็จะมาพร้อมกับ แอร์ด้านหลังแล้วนะคะ ทุกคน ใครร้อนขี้ร้อนก็ปรับเต็มที่เลยนะคะ ว่าจะเอียงมาทางไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องต่อไฟอ่ะมาอีกแล้วมีอีกแล้วนะคะ เหมือนแบบนั่งอยู่บ้านกันเลย ก็มีช่องต่อ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีที่ยึดเบาะเด็กให้ด้วยนะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กระจกของเราเป็นกระจกอัตโนมัติทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็ที่เปิดนะคะ ย้ายแล้วนะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเปิดให้ดู ไม่ต้องกลัวมันหักแล้วนะคะ กดอย่างเต็มที่เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครนะคะสนใจในรุ่นเจ้าตัว wildtrak คันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับรุ่นไหนที่จะมาลงมาใหม่นะคะ หรือเป็นแคปหรือหัวเดี่ยวอะไรยังไงถ้ารถมาแล้วน้องจะพาทุกคนมารีวิวกันให้ครบทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ